หลวงพ่อเจ้าคะ ดิฉันเข้าใจแล้วว่าพระอรหันต์ยังคงรับรู้ทุกขเวทนาทางกาย แต่ปราศจากความทุกข์ทางใจโดยสิ้นเชิง แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมชาติของพระอรหันต์ที่ยังค้างคาใจอยู่เจ้าค่ะ นั่นคือเรื่องของอสัญเจตนิกกรรม หรือการกระทำโดยไม่มีเจตนา ในเมื่อพระอรหันต์ได้ถอนรากถอนโคนของกิเลสและบาปอกุศลทั้งปวงแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านจะกระทำบาปหรือล่วงละเมิดสิกขาบทข้อเล็กน้อย โดยที่ท่านไม่มีเจตนา หรือกระทำไปโดยความหลงลืมเผลอสติเจ้าคะ
เป็นคำถามที่แสดงถึงการพิจารณาอย่างรอบคอบยิ่งนักโยมวาสนา อาตมาขอถามโยมก่อนว่า หากมีบุรุษผู้หนึ่งกำลังนอนหลับสนิทและไม่รู้สึกตัวอยู่ แล้วมีคนนำดาบอันคมกริบไปใส่ไว้ในมือของเขา จากนั้นดาบเล่มนั้นได้พลัดตกลงไปถูกร่างกายของคนที่นอนอยู่ข้างๆ จนได้รับบาดเจ็บ โยมจะกล่าวหาว่าบุรุษผู้ที่นอนหลับอยู่นั้น มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายหรือไม่
ย่อมกล่าวหาไม่ได้เลยเจ้าค่ะ เพราะเขาไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใครเลย เขากระทำไปโดยไม่รู้สึกตัว การกระทำนั้นจึงไม่ประกอบด้วยเจตนาที่เป็นบาป
ถูกต้องแล้วโยม บาปอกุศลนั้นมีเจตนาเป็นที่ตั้ง หากปราศจากเจตนาที่เป็นอกุศลแล้ว การกระทำนั้นย่อมไม่จัดว่าเป็นบาปอย่างสมบูรณ์
ถ้าเช่นนั้นแล้ว พระอรหันต์ก็อาจจะกระทำผิดพลาดโดยไม่เจตนาได้ใช่ไหมเจ้าคะ เช่น เผลอเหยียบสัตว์เล็กๆตายโดยไม่ทันมองเห็น
โยมวาสนา อาตมาขอถามโยมอีกสักข้อหนึ่ง แผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้บางครั้งก็สั่นสะเทือนหวั่นไหวด้วยเหตุแห่งลมและน้ำใช่ไหมโยม
ใช่เจ้าค่ะ แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้
แล้วการที่แผ่นดินสั่นไหวนั้นเป็นไปโดยเจตนาหรือไม่ แผ่นดินมีความคิดหรือไม่ว่าเราจะจงใจสั่นไหวเพื่อทำลายชีวิตและทรัพย์สิน
หาไม่เลยเจ้าค่ะ แผ่นดินไม่มีเจตนา เป็นเพียงการเคลื่อนไหวไปตามเหตุปัจจัยทางธรรมชาติเท่านั้น
ถูกต้องแล้วโยม พระอรหันต์นั้นมีจิตที่มั่นคงดุจดังแผ่นดิน ท่านได้ถอนรากของเจตนาที่เป็นอกุศลออกไปโดยสิ้นเชิงแล้ว แม้บางครั้งท่านอาจจะมีการกระทำบางอย่าง ที่ดูเหมือนเป็นการล่วงละเมิดสิกขาบทเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นโดยไม่เจตนา เช่น การเดินเหยียบมดโดยไม่ทันเห็น การกระทำนั้นเป็นเพียงกิริยาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของร่างกายเท่านั้น ไม่ได้ประกอบด้วยเจตนาที่เป็นบาปเลย เปรียบดังแผ่นดินที่สั่นไหวไปตามเหตุปัจจัยโดยปราศจากเจตนานั่นเอง อย่างไรก็ตาม แม้การกระทำนั้นจะไม่เป็นบาปสำหรับพระอรหันต์ แต่เพื่อรักษาศรัทธาของปุถุชน และเพื่อแสดงความเคารพต่อพระวินัย พระอรหันต์ก็จะทรงแสดงอาบัติ หรือปลงอาบัติตามธรรมเนียมของสงฆ์เพื่อเป็นแบบอย่างอันดีงามแก่อนุชนรุ่นหลังต่อไป ดังนั้นโยมวาสนา แม้พระอรหันต์อาจจะมีการกระทำที่ดูเหมือนผิดพลาดเกิดขึ้น โดยไม่เจตนา แต่การกระทำนั้นไม่จัดว่าเป็นบาป เพราะปราศจากเจตนาที่เป็นอกุศลโดยสิ้นเชิง จิตของท่านบริสุทธิ์และมั่นคง ดุจดังแผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมอีกต่อไปแล้ว
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ เป็นการอธิบายที่ทำให้ดิฉันแยกแยะระหว่างกิริยากับกรรมได้อย่างชัดเจนที่สุด บัดนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่า หัวใจของกรรมนั้นอยู่ที่เจตนานั่นเอง ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาไขปัญหาอันละเอียดอ่อนนี้ให้กระจ่างแจ้งเจ้าค่ะ